ถอดรหัสการตลาดแบบจีน ใช้เงินน้อยแต่คนซื้อเยอะเล่มนี้ จะพาคุณไปผ่าการตลาดในสนามธุรกิจที่ดุเดือดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างจีนกัน ซึ่งเล่มนี้เขียนโดยกูรูตัวตึงนักการตลาดจีน เสี่ยวหมาซ่ง ที่เขาจะมาเผยบทเรียนการทำธุรกิจผ่านบันทึก 34 บท ที่ไม่เพียงพาธุรกิจไปรอด แต่ยังเติบโตขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกรณีศึกษา ว่าเพราะเหตุใดร้านดังที่เคยมีลูกค้าเข้าแถวยาวเหยียด แต่กลับต้องปิดตัวลงภายใน 2-3 ปี การทำธุรกิจต้องมีเหตุมีผลและสอดคล้องกับความเป็นจริงทางธุรกิจ การโฟกัสที่ผลิตภัณฑ์โจทย์ใหญ่ที่คนทำธุรกิจต้องรู้ หรือกลยุทธ์การตั้งราคา ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เล่มนี้ก็บอกเอาไว้ด้วย ใครที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจ หรือมองหาช่องทางการเติบโตให้ธุรกิจที่ทำอยู่ ลองมาอ่านเล่มนี้กันค่ะ